ข้อบกพร่องในการเบิกจ่ายเงินค่าเช่าบ้านของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งวันนี้เนี่ยกองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่นเขาได้มีการตรวจสอบการปฏิบัติงานของท้องถิ่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ และเขาก็ตรวจพบข้อ ข้อบกพร่องเป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ซึ่งมีหลายประเด็นด้วยกันนะครับในคลิปนี้เราจะมาพูดในประเด็นของการเบิกเงินค่าเช่าบ้านนะครับ ว่ามีประเด็นใดบ้างที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ทีนี้ข้อบกพร่องที่ตรวจพบเนี่ย ในการเบิกเงินค่าเช่าบ้านก็คือหนึ่งเนี่ยไม่พบแบบคำแบบขอรับค่าเช่าบ้าน ซึ่งเป็นแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า สอง แบบขอรับค่าเช่าบ้านแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยไม่เป็นไปตามแบบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนะครับ สาม ไม่พบรายงานข้อมูลการขอรับค่าเช่าบ้าน สี่ ไม่พบการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขอรับค่าเช่าบ้าน ห้า ไม่พบรายงานการตรวจสอบการขอรับค่าเช่าบ้านของคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับ ก็คือมีการแต่งตั้งกรรมการ อาจจะมีการแต่งตั้งกรรมการนะครับ แต่ไม่พบรายงานการตรวจสอบ หก ไม่พบแบบคำรับรองของ ของเจ้าของบ้าน หรือว่าแบบเนี่ยไม่เป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด เจ็ด รายงานข้อมูลในการขอรับค่าเช่าบ้านเนี่ยไม่ได้แสดงรายละเอียดประวัติการรับราชการตั้งแต่เริ่มรับราชการ การโอนย้าย เช่นผู้ใช้สิทธิ์เนี่ยมีการโอนย้ายจำนวน สิบ ครั้ง แต่แสดงรายละเอียดเพียงการเริ่มบรรจุรับราชการครั้งแรก แล้วก็การโอนย้ายครั้งล่าสุดเท่านั้นนะครับ แปด คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขอรับ ค่าเช่าบ้านเนี่ยไม่ได้รับรองความเห็นอันเป็นสาระสำคัญในแบบรายงานผลการตรวจสอบ รายงานผลการตรวจสอบตามประเด็นที่กำหนดในแบบรายงานไม่ครบถ้วน เช่นบุคคลที่ทำนิติกรรมต่างๆมีตัวตนหรือไม่ บ้านที่ใช้เช่า บ้านที่ให้เช่าเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของใคร และผู้ใช้สิทธิ์เข้าพักอาศัยอยู่จริงตั้งแต่เมื่อใด เก้า เอกสารหลักฐานประกอบการขอรับเงินค่าเช่าบ้านไม่ครบถ้วน เช่น กรณีกู้ร่วมกับคู่สมรสก็ไม่พบสำเนาใบสำคัญการสมรสนะครับ ถ้าเป็นการกู้ร่วม สองเนี่ยกู้เงินเพื่อปลูกสร้างบ้านไม่พบสัญญาจ้างก่อสร้างบ้าน สาม กรณีกู้เงินเพื่อซื้อบ้านก็ไม่พบสัญญาซื้อขายบ้าน สี่ คำสั่งโอนย้ายนะครับไม่มีคำสั่งโอนย้าย ห้า กรณีนำหลักฐานการผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ยมาขอรับค่าเช่าบ้านโดยวงเงินในสัญญาซื้อขายบ้านสัญญาจ้างปลูกสร้างบ้านต่ำกว่าสัญญาเงินกู้ ไม่พบเอกสารหลักฐานที่สถาบันการเงินรับรองว่าหากมีการกู้เงินตามวงเงินสัญญาซื้อขายสัญญาจ้างปลูกสร้างบ้านจะต้องมีการผ่อนชำระรายเดือนเป็นจำนวนเท่าใด สิบ กรณีเปลี่ยนแปลงสถาบันการเงินเปลี่ยนแปลงสัญญาเงินกู้ ขอใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านเพื่อผ่อนชำระเงินกู้จากสังกัดเดิมเพื่อขอเบิกกับต้นสังกัดใหม่ หนึ่งเนี่ย กรณีนี้เนี่ยหนึ่งก็คือไม่พบแบบคำขอรับค่าเช่าบ้าน แบบหกศูนย์ศูนย์ห้า รายงานข้อมูลในการขอรับค่าเช่าบ้าน การแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการขอรับค่าเช่าบ้าน และรายงานผลการตรวจสอบการขอรับค่าเช่าบ้านเสนอผู้มีอำนาจอนุมัติการเบิกค่าเช่าบ้าน สองเนี่ยไม่พบเอกสารหลักฐานที่แสดงถึงจำนวนเงินกู้ระยะเวลาผ่อนชำระที่เหลืออยู่ของสัญญาเงินกู้ฉบับแรก สาม ไม่พบเอกสารหลักฐานที่แสดงว่าเคยได้รับอนุมัติให้เบิกค่าเช่าบ้านจากสังกัดเดิมนะครับ สิบเอ็ด กรณีกู้เงินเพื่อซื้อบ้านร่วมกับคู่สมรส ซึ่งภายหลังได้จดทะเบียนหย่าและก็นำใบเสร็จรับเงินที่ชำระเงินกู้ธนาคารเนี่ยมาขอเบิกค่าเช่าบ้านในอัตราตามสิทธิเดิมโดยที่ไม่ได้แบ่งสัดส่วนตามกรรมสิทธิ์ร่วม สิบสอง เบิกค่าเช่าบ้านเพื่อชำระเงินกู้ กรณีจ้างก่อสร้างบ้านไม่พบสัญญาจ้างก่อสร้างบ้านพบเพียงบิลเงินสดในการจ่ายค่าแรง เอกสารหลักฐานการจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างซึ่งมีวงเงินต่ำกว่าสัญญาเงินกู้และก็ไม่ไม่พบหนังสือรับรองของธนาคารนะครับ สิบสามเนี่ยสัญญาเช่าบ้านไม่ปิดอากรสแตมป์หรือว่าปิดอากรสแตมป์ไม่ครบ สิบสี่ ทำสัญญาเช่าบ้านเกินสามปี โดยไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ สิบห้า แบบขอเบิกเงินค่าเช่าบ้านแบบหกศูนย์ศูนย์หกเนี่ยไม่เป็นไปตามแบบที่กระทรวงมหาดไทยกำหนด สิบหก เบิกค่าเช่าบ้านให้แก่ผู้มีสิทธิ์ก่อนวันครบกำหนดการเข้าอยู่อาศัยจริง สิบเจ็ด เบิกเงินค่าเช่าบ้านเพื่อผ่อนชำระเงินกู้ปลูกสร้างบ้านต่างท้องที่ที่ปฏิบัติราชการ สิบแปด กรณีเบิกเงินค่าเช่าบ้านเพื่อชำระเงินกู้เงินกู้ ในอัตราที่สูงขึ้นจากอัตราที่กำหนดในสัญญา ซึ่งสัญญากำหนดให้เป็นไปตามอัตราที่ธนาคารเรียกเก็บ ตรงนี้เนี่ยไม่พบเอกสารหลักฐานที่ธนาคารแจ้งเปลี่ยนแปลงอัตราการผ่อนชำระเงินกู้ที่เพิ่มขึ้น สิบเก้า เบิกเงินโดยสัญญาค่าเช่าบ้านได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ และ ยี่สิบ เนี่ยแบบขอรับค่าเช่าบ้านแบบ หกศูนย์ศูนย์ห้า ไม่ได้กำหนดเลขที่และปีงบประมาณที่มีการยื่นแบบนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นข้อบกพร่องต่างๆเกี่ยวกับการเบิกค่าเช่าบ้านของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่เขาได้มีการตรวจสอบแล้วก็พบว่าไม่ปฏิบัตินะครับหรือปฏิบัติ ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับ